สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาทำถั่วลิสงต้มกันค่ะ ต้มยังไงนะคะ ไม่ให้ถั่วดำคล้ำแล้วก็สามารถเก็บไว้ทานหลายวันได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ เปลือกถั่วนะคะไม่ดำคล้ำด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ถั่วลิสงนะคะ อันนี้แม่ค้ามาขายให้นะคะ เขาก็ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะ ก็จะมีเศษดินเศษทรายแบบนี้นะคะ เราจะไปล้างเอาดินทรายออกให้หมดก่อนนะคะ รอบแรกนะคะ พอเราล้างเศษดินเศษทรายออกจนหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ถั่วที่ได้ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เม็ดที่เสียนะคะ ก็เลือกทิ้งไปแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาล้างอีกนะคะ ประมาณสัก สองถึงสาม น้ำนะคะ เราจะใส่น้ำส้มสายชูลงไปค่ะ นี่ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ จากนั้นใส่น้ำลงไปค่ะ ก็ใส่เกลือนะคะลงไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใช้มือนะคะ ขยำขยำขัดขัดแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราล้างด้วยน้ำส้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาล้าง ด้วยน้ำสะอาดอีกประมาณสักสามรอบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำไปต้มค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ พอน้ำเริ่มเดือด เราก็ใส่เกลือลงไปค่ะ จากนั้นเราก็นำถั่วลงไปต้มเลยค่ะ ปิดฝาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ต้มจนกว่าถั่วเราจะสุกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูถั่วที่เราต้มไว้นะคะ ก็มาเช็คดูนะคะ ว่าถั่วเราสุกดีหรือยังนะคะ เนี่ยค่ะ สุกดีแล้วนะคะ แล้วก็ปิดไฟนะคะ อ้อลืมบอกไปนะคะ ตอนที่น้ำเดือดๆนะคะ เราใส่เกลือลงไปนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูอีกหนึ่งช้อนนะคะ เมื่อกี้ลืมบอกนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำไปผึ่งให้สะเด็ดน้ำเลยนะคะ แล้วก็ค่อยกลับมาดูอีกทีนะคะ ผึ่งไว้ในตะแกรงแบบนี้นะคะ ให้แห้งเลยนะคะ ถั่วเราจะได้เก็บไว้นานนะคะ แล้วก็ไม่เสียไวด้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ถั่วลิสงต้ม ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนวิธีทำก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ถั่วที่ได้นะคะ สามารถเก็บไว้ทานหลายวันได้เลยนะคะ แล้วก็ ขาวๆแบบนี้นะคะ ไม่ดำไม่คล้ำด้วยค่ะ ทำไม่ยากเลยนะคะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ